ทำไมคนถึงทักไปดูนะคะว่าผิวพลอยเมื่อก่อนเป็นยังไงนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ตามภาพที่เห็นเลยนะคะ ผิวหมองคล้ำไม่สดใสนะคะ สีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ เนื่องจากว่าพลอยชอบตากแดดไม่ทากันแดดไม่บำรุงผิวไม่อะไรทั้งนั้น ผลลัพธ์ก็อย่างของพลอยก็อย่างที่เห็นนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ตามภาพไม่ต้องพูดเยอะเนาะเห็นเห็นกันอยู่แล้ว ก็จะมาแนะนำให้หลายๆคนได้ฟังกันนะคะ ว่าเจ้าตัวเนี้ยคืออะไรแล้วมันมีดียังไงนะคะ บอกก่อนเลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ชื่อว่าผลิตภัณฑ์กูต้าชิฮาดะนะคะ แต่ว่านอกจากจะมีกูต้าเพียวบริสุทธิ์อยู่ในนี้แล้วนะคะ เขายังมีส่วนผสมของคอลลาเจนแล้วก็วิตามินซีด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นจบครบทุกปัญหาผิวเลยนะคะ ใน หนึ่งเม็ดนะคะ ดูดซึมง่ายละลายไวร่างกายสามารถนำไปใช้ได้หมดไม่ตกค้างนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้เห็นผลไวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าร่างกายเราสามารถนำไปใช้ได้หมดนะคะ ที่สำคัญเรื่องคุณภาพและความปลอดภัย ประเทศญี่ปุ่นขึ้นชื่ออันดับหนึ่งเรื่องคุณภาพและความปลอดภัยนะคะ และกูต้าชิฮาดะของเรานะคะ ก็ผลิตและนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นทุกขั้นตอนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คิดค้นสูตรโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็ผลิตกับโรงงานที่ติดอันดับหนึ่งในสามโรงงานที่ดีที่สุดด้านผิวพรรณของญี่ปุ่นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าทานเห็นผลจริงแน่นอนนะคะ เห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่กล่องแรกนะคะ
ส่วนตัวที่พลอยทานเองนะพลอยรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่กล่องแรกเลยว่าผิวขาวกระจ่างใสขึ้นนุ่มลื่นขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะทานวันละ สองถึงสี่ เม็ดนะคะก่อนอาหารเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้เลยสำหรับใครที่ลองมาหลายตัวแล้วบอกว่าไม่เห็นผลเลยทานตัวนี้จะเห็นผลไหมยังไม่กล้าทานก็พลอยอยากจะบอกว่าวันนี้ที่กล้าออกมาพูดให้ฟังกล้าออกมาแนะนำเพราะว่าพลอยทานเองกับตัวและเห็นผลจริงนะคะบอกลูกค้าให้ลองทาน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลับมาซื้อซ้ำแล้วก็